ทุกคน กรรมชั่วเราก็เคยทำ กรรมดีก็เคยทำ เพราะฉะนั้นผลที่ปรากฏขึ้นกับตัวของเราทุกรูปทุกนามนั้น จึงมีทั้งสุขมีทั้งทุกข์ มีสุขมากสุขน้อยทุกข์มากทุกข์น้อยเจือปนกันไปในสัตว์แต่ละลายละลาย ไม่เป็นทุกข์ หรือเป็นสุขโดย สมบูรณ์ ทุกอย่าง เรียกว่าสับเปลี่ยนกันไป เพราะการทำดีทำชั่วของเราไม่ได้ทำหนักทำมากจนถึงกับต้องเป็นทุกข์มากหรือเป็นสุขมาก เราก็พากันทำตลอดมา นี่วันนี้ได้ชี้แจงถึงอรรถถึงธรรมเพื่อเป็นประโยชน์ แก่บรรดาพี่น้องทั้งหลาย ให้เชื่อบุญเชื่อกรรม คำว่าเชื่อบุญเชื่อกรรมนี่คือว่ากรรมดีหนึ่งกรรมชั่วหนึ่ง เราเป็นผู้ทำเอง ทั้งดีทั้งชั่ว ผลนั้นจะสะท้อนย้อนกลับมาหาเราผู้ทำให้ได้ผลเป็นสุขเป็นทุกข์ ทั่วหน้ากัน ผลเป็นสุขคือเป็นขึ้นจากการสร้างความดี ผลเป็นทุกข์เกิดขึ้นจากการทำความชั่ว เพราะฉะนั้นโลกจึงมีทั้งความสุขความทุกข์เจือปนกันไป เรา มีศาสนาพุทธ เป็นธรรมชาติที่เลิศเลอและชี้แจงแสดงบอกตามหลักความจริงจึงขอให้พากัน อุตสาห์พยายามบำเพ็ญตนเพื่อความเป็นคนดี ฟังเชื่อฟังคำสอนของพระพุทธเจ้า อย่าเชื่อฟังแต่เรื่องของกิเลสโดยถ่ายเดียว ซึ่งจะทำให้สัตว์โลก เสียหายไปโดยลำดับลำดาไม่มีทางดี และเชื่อธรรมแล้วก็ พยายามปัดเป่าสิ่งชั่วช้าลามกทั้งหลาย ออกจากการประพฤติตัวของเรา แล้วสร้างคุณงามความดีประจำใจ นี่ความสุขความเจริญก็จะค่อยปรากฏขึ้นที่ใจของเรา การเกิดนั้นไม่ว่าใครอย่าเกิดดีทั้งนั้นแหละ เรื่องเกิดชั่วภพชั่วไม่อยากมีแต่มันก็มีอยู่ทุกแห่งทุกหนเรื่องภพดีภพชั่วสัตว์ดีสัตว์ชั่วสัตว์ประเภทต่างๆ เกิดสับสนปนเปไม่เหมือนกันเลยนี่ก็เพราะอำนาจแห่งกรรมดีกรรมชั่ว ที่สัตว์ทั้งหลายทำไว้แล้วจึงตกแต่งเอาตามความต้องการไม่ได้ เราจึงพยายามตกแต่งแต่กรรมดีให้มาก แล้วก็จะค่อยเกิดผลอันดีงามขึ้นมา คนมีบุญ ไปเกิดสถานที่ใด ย่อมมีความสะดวกสบาย ในภพชาติและที่อยู่เครื่องเสวยของตนมีความสุขความรื่นเริงบันเทิง คนทำดีมีความสุขติดเนื้อติดตัวตลอดไป ไม่จนกรอบจนมุมเหมือนคนทำชั่ว คนทำชั่วเหมือนกีดหาขวากหาหนามหาฟืนหาไฟมาปิดกั้นและเผาลนตนเอง ให้ได้รับความทุกข์ ทุกภพทุกชาติไปนี่ความชั่วเป็นขวากเป็นหนามต่อตัวของเรา ส่วนความดีนั้น เป็นทางบุกเบิกและเป็นธรรมชาติที่หนุนจิตใจของเรา